หนุ่มรองเท้ามือสองกาญจนบุรีครับ เอ่อวันวันนี้จะมารีวิวงานเด็กอีกตัวครับ เป็นเหมือนรองเท้ายางครับ ส่งคู่ละสิบบาท อ่ะ น้องเจเริ่มเลย สักสามนาทีอ่ะเทของก่อน เปิดกระสอบใหม่ๆเลยครับ เป็นแนวนี้นะครับ เป็นรองเท้ายาง คล้ายๆผ้าใบแต่มันเป็นยางครับ อ่ะ เอาตะกร้ามาก่อนเจ๊เอ้ย เออ สามนาทีพอนะ มันคล้ายๆกัน
ครับ
ในหนุ่มรองเท้ามือสองกาญจนบุรีครับ หารองเท้าถูกอย่าลืมนึกถึงเรานะครับ อ่ะลุยเลยลูกเจ
ครับ เนี่ยครับ โทนสีขาว
ราคา
ราคาส่งยี่สิบบาทครับ
สิบบาท
สิบบาทแล้วพี่
เบอร์เมื่อกี้ก็บอกสิบบาท
ส่ง ส่งสิบบาทครับ
เออ
เนี่ยครับ มีหลายสี
เอาสีขาวอย่างเดียวดิที่อื่นไม่ต้องรีวิวเออ
ฮะ
มาใกล้ๆกล้องอ่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ ส่งสิบบาท
สักยี่สิบคู่นะอ่ะ
ครับ
ดูคร่าวๆเป็นงานดิบนะครับ
เนี่ยครับ ส่งสิบบาทครับ เนี่ยครับ
พูดด้วยพูดด้วย
เนี่ยครับ มีให้เลือกหลากหลายครับ
ตำแหน่งมือให้มันเท่ากันทุกครั้งที่เจหน้าอกบอกแล้วไง บางครั้งมันชูสูงชูอะไรมันหลุดกล้อง
เนี่ยครับ
เออเข้ามาใกล้ๆหนึ่งฟุต อ่ะไป ทำทุกวันเดี๋ยวมันเข้าที่เองเจใหม่ๆ
เนี่ยครับ
อ่ะนับเลยอีกสิบคู่พอ
ครับ
ห้าทีมันคล้ายๆกันครับงาน
หนึ่ง เนี่ยครับ
ฝึกงานเด็กอยู่ครับอาจจะมีดุมีอะไรบ้างครับ ปกติครับ คุยกันอย่างนี้เองครับไม่ได้ อะไรมากมาย
นี่ครับ มีหลาย มีของเด็กหลายไซส์ให้เลือก ดำ <laughs> นี่ครับ เนี่ยครับ
พูดด้วยสิราคา งานอะไรพูด
ครับ
อย่านิ่งดิเออ คนดูเขาจะได้รู้ มันงานมันคล้ายๆกันนะครับ
ครับงานคล้ายๆกันนะครับ
เอ่อ อีกสองคู่อาเจนับเลยหนึ่งอีกคู่เดียวพอละ
ครับ
เดี๋ยวดูรายการอื่น
ครับ นี่ครับ ส่งสิบบาท
โอเคประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันของมีประมาณ ห้าพันคู่นะครับรุ่นนี้ส่งสิบบาทครับ ปีกส่งราคาเท่ากันครับหรือมาซื้อหน้าร้านก็ได้ครับ ครับผมประมาณนี้โอเคพอเก็บใส่ตะกร้าเลยเจ คลิปนี้ขอจบไลฟ์สดไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ